สำหรับ Monster Ecology ในวันนี้ก็จะเป็นตอนพิเศษนะฮะ โดยปกติแล้ว Monster Ecology ตอนพิเศษนี้เนี่ยจะมาก็ต่อเมื่อ Monster Ecology ครบทุกๆ ยี่สิบ คลิปนะครับผม โดยที่เนื้อหาของตอนพิเศษนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกมอนสเตอร์ตัวเล็กๆ หรือว่าชนเผ่าต่างๆในโลก Monster Hunter นั่นเองนะครับ และสำหรับในวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชนเผ่าต่างๆบนทวีปใหม่ในโลกของ Monster Hunter กันนะครับ โดยเผ่าพันธุ์แรกที่จะมาแนะนำกันในวันนี้เนี่ยก็คือเทโทรูนั่นเองนะครับ ซึ่งเทโทรูนั้นนะฮะจะเป็นเผ่าพันธุ์ครึ่งสัตว์ที่ทำการอาศัยอยู่ในทวีปใหม่ และก็มีการเชื่อกันว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดกับเผ่าครึ่งสัตว์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดอย่างไอรูนั่นเอง ลักษณะต่างๆ เช่นขนาดร่างกาย ความสามารถในการเดินสองขา และการสื่อสารด้วยภาษานั้นคล้ายกันกับของไอรูมากนะครับนอกจากนี้พวกมันยังมีสติปัญญาที่ยอดเยี่ยม เช่นการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์สายพันธุ์อื่นๆ พวกเทโทรูนั้นนะฮะจะไม่ชอบการอยู่ในน้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่พวกมันจะต้องทำการเคลื่อนที่ผ่านลำธารหรือว่าแอ่งน้ำ พวกมันจะใช้เรือในการเคลื่อนที่แทน สีขนของพวกเทโทรูนั้นจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ และมักจะทำการอาศัยรวมกันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน แยกกันไปในตามแต่ละพื้นที่ โดยในแต่ละพื้นที่จะถูกเรียกแตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ถ้าเป็นพวกเทโทรูที่ทำการอาศัยอยู่ในบริเวณป่าโบราณ ก็จะถูกเรียกว่าชนเผ่ากงดักแมลง แต่ถ้าเกิดทำการอาศัยอยู่ในบริเวณแถบทะเลทราย ก็จะถูกเรียกว่าชนเผ่าผู้ปกป้องพื้นที่รกร้างเป็นต้นนะครับผม นอกจากชื่อเผ่าที่แตกต่างกันแล้ว ก็ยังมีลักษณะท่าทางที่แตกต่างกันอีกด้วย พวกมันจะมีการเขียนลวดลายที่แตกต่างกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มันทำการอาศัยอยู่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าพวกมันอาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะครับ เนื่องจากภาษาที่ใช้ของพวกเทโทรูนั้นจะแตกต่างจากภาษาของมนุษย์ ดังนั้นการทำความเข้าใจพวกมันเนี่ยจึงทำได้ยาก ดังนั้นแล้วนะฮะการสื่อสารเนี่ยจึงสามารถทำได้โดยผ่านการตีความโดยเหล่าไอรูที่สามารถเข้าใจในการสื่อสารของพวกเทโทรูได้นั่นเองครับ ในตอนแรกนะฮะพวกเทโทรูนั้นจะระมัดระวังตัว แต่ถ้าเกิดสามารถทำให้พวกเขาเชื่อใจได้ พวกเขาก็จะมอบอุปกรณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของเผ่า และทำการสอนวิธีการใช้งานเพื่อเป็นการบ่งบอกถึงมิตรภาพให้นะครับ เทโทรูนั้นทำการปรากฏตัวครั้งแรกใน Monster Hunter ภาค World โดยจะมีรูปร่างเป็นแมวเหมือนกับไอรูนะครับ ซึ่งรูปร่างของเทโทรูเนี่ยก็จะเหมือนกับไอรูในภาคเก่าๆ ซึ่งแตกต่างกับไอรูที่อยู่ในภาคนี้นะครับผม โดยเราสามารถเจอพวกเทโทรูที่กระจายอาศัยอยู่ตามสถานที่ต่างๆได้ทั่วทวีปใหม่ และถ้าหากเราทำการช่วยเหลือพวกเทโทรูนะครับ พวกเขาก็จะทำการสอนไอรูของเราให้ใช้อุปกรณ์ต่างๆได้ เช่นพวกแตเป่าหรือว่าใช้โล่ป้องกันเป็นต้น หรือจะสอนให้เราขี่มอนสเตอร์เพื่อเดินทางภายใน map ได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นในบางจุดพวกเทโทรูก็จะทำการช่วยเหลือเหล่านักล่าด้วย โดยการใช้เถาวัลย์ตึงมอนไว้ชั่วขณะได้นะครับผม ถัดมานะครับผมเราก็จะมาพูดถึงชนเผ่ากาจาบูนั่นเองนะฮะ ซึ่งกาจาบูนั้นเนี่ยจะเป็นชนเผ่าที่ทำการอาศัยอยู่ในทวีปใหม่ โดยพวกมันจะมีระบบนิเวศคล้ายคลึงกับชนเผ่าครึ่งสัตว์อย่างชาชาบูในภาคเก่าๆนั่นเอง พวกมันมีนิสัยชอบอาศัยอยู่ตามถ้ำนะครับ และที่อยู่อาศัยของพวกมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ล่า พวกมันมีลักษณะเหมือนกับมนุษย์เช่นเดียวกันกับชาชาบู เพียงแต่ว่าจะมีส่วนสูงที่น้อยกว่า และถึงแม้ว่าดีไซน์ของพวกมันจะดูแตกต่างกับชาชาบูนะครับ แต่พวกมันเองก็มีพฤติกรรมที่ชอบสวมหน้ากากเช่นเดียวกันกับชาชาบูนะครับ ดังนั้นพวกมันจึงมักจะถูกเรียกว่าชนเผ่าหน้ากากประหลาดไปด้วยนั่นเอง และถ้าจะพูดถึงชนเผ่าหน้ากากประหลาดในทวีปเก่าแล้วนะฮะ เรื่องของความดุร้ายก็คงจะเป็นสิ่งแรกที่จะถูกนึกถึง ซึ่งพวกกาจาบูเองเนี่ยก็เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ เมื่อพวกมันเห็นผู้บุกรุกก็จะทำการกวัดแกว่งอาวุธและข่มขู่เพื่อเป็นการเตือน แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะสำหรับในบางเผ่าของกาจาบูเองเนี่ยก็สามารถที่จะสื่อสารกันอย่างเป็นมิตรได้ด้วย หากสามารถเข้าใจในสิ่งที่พวกมันต้องการจะสื่อสาร และหากผูกมิตรกับพวกมันได้แล้ว พวกมันก็จะมอบอุปกรณ์และวิธีการใช้งานให้ฝ่ายตรงข้าม เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมิตรนะครับ นอกจากนี้เผ่าที่เป็นมิตรกับนักล่าก็อาจจะช่วยเหลือในบางพื้นที่ พวกมันจะทำการเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์ขนาดใหญ่พร้อมกับเหล่าบรรดาพรรคพวกของมันอย่างกล้าหาญนะฮะ อาวุธของพวกมันเนี่ยมักจะเป็นขวานหรือดาบที่มีขนาดใหญ่เกือบเท่าๆกับส่วนสูงของพวกมันเอง นอกจากนั้นพวกมันยังสามารถที่จะใช้มีดที่เคลือบไปด้วยพิษ ยาอัมพาต หรือว่าสารสกัดที่ทำให้ออกฤทธิ์ง่วงได้นะครับ นอกจากนั้นมันยังใช้อาวุธที่มีพลังในการโจมตีสูงอย่างหม้อระเบิดเขวี้ยงเข้าใส่ศัตรูได้อีกด้วย พิษชนิดต่างๆที่พวกมันใช้นั้นทรงพลังมาก ซึ่งแม้แต่มอนสเตอร์ตัวใหญ่ๆยังออกอาการได้โดยง่ายถึงแม้ว่าจะโดนไปเพียงแค่ไม่กี่ครั้งก็ตามนะครับ ดังนั้นแล้วการที่จะเดินทางไปยังจุดที่มีพวกมันอยู่โดยที่ไม่ได้เป็นมิตรกับพวกมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นัก สิ่งที่แตกต่างกับชาชาบูนั้นก็คือพวกมันนั้นไม่มีลักษณะนิสัยที่ชอบพรางตัวนะครับ โดยที่พวกมันมักจะยืนอยู่บนพื้นโดยที่ไม่หลบซ่อน และทำการเดินลาดตระเวนพร้อมกับส่งเสียงแปลกประหลาดออกมาเสมอ และแน่นอนว่าพวกมันเองก็มีผู้นำเช่นเดียวกันกับชาชาบูนะครับผม ซึ่งราชาของพวกมันนั้นเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันในทีแรก แต่เพิ่งจะถูกค้นพบมาได้ในระยะหนึ่งระหว่างการสืบสวนเหตุการณ์ในป่าโบราณนั่นเอง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะฮะได้มีรายงานเกี่ยวกับมังกรโบราณมัมทารอต ซึ่งในบริเวณพื้นที่ที่มังกรโบราณตัวนี้ทำการอาศัยอยู่ ได้มีการค้นพบกาจาบูที่สวมเครื่องประดับสีทองอยู่ตามตัวนะครับ ซึ่งในตรงจุดนี้เนี่ยก็กำลังมีการตรวจสอบเพิ่มเติมอยู่นั่นเอง กาจาบูนั้นเป็นชนเผ่าหน้ากากเหมือนกันกับชาชาบู ซึ่งถ้าจะนับจากการที่ชาชาบูปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกในภาค Monster Hunter Portable Second G แล้วนะครับ ก็จะนับเป็นเวลา สิบ ปีพอดีในการปรากฏตัวของชนเผ่านี้ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะฮะ กาจาบูนั้นจะมีดวงตาสีเขียวโผล่ออกมาบริเวณปากของหน้ากากที่มันสวมอยู่นั่นเอง ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะทำการคาดเดาได้อย่างคร่าวๆว่าพวกมันทำการใส่หน้ากากที่มีขนาดใหญ่กว่าหัวของมันจริงๆอยู่นั่นเองครับ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของแขนนั่นเอง ซึ่งชาชาบูนั้นจะมีช่วงแขนที่ยาวมาก ในขณะที่กาจาบูนะฮะจะมีช่วงแขนที่สมดุลกับขนาดตัวของมันเหมือนกันกับพวกไอรู โดยเป็นการพิจารณาจากขนาดของหัวพวกมันภายใต้หน้ากากนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงชนเผ่าที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่อย่าง Boaboa กันนะครับ ซึ่งพวกมันเนี่ยได้ถูกค้นพบในพื้นที่หนาวเย็นที่มีการค้นพบใหม่ในบริเวณน่านน้ำใกล้กับทวีปใหม่นั่นเองครับ พวกมันเป็นชนเผ่าครึ่งสัตว์ที่แตกต่างจากชนเผ่าต่างๆที่ได้รับการยืนยันมาก่อนหน้านี้ พวกมันมีธรรมเนียมในการสวมขนสัตว์ในการปิดบังใบหน้าที่แท้จริงของมัน ด้วยความที่พวกมันเป็นเผ่าครึ่งสัตว์นะฮะ ดังนั้นเมื่อพวกมันพบเห็นผู้บุกรุกก็จะทำการโจมตีภายในทันที ดังนั้นแล้วจึงถือว่าพวกมันมีอันตรายนะครับ ร่างกายของพวกมันนั้นเนี่ยมีความใกล้เคียงกันกับกาจาบูที่ถูกยืนยันมาก่อนหน้า เพียงแต่ว่านอกจากการสวมหน้ากากแล้วพวกมันยังทำการสวมขนสัตว์ทั่วร่างกายอีกด้วยนะครับ หนังสัตว์ที่มันนำมานุ่งห่มนั้นเนี่ยจะถูกตกแต่งหลากหลายสีสันนะฮะ และมันจะทำการใส่หน้ากากที่มีเขาสองอันและมีลูกตาสีเขียว ขนที่ปกคลุมร่างกายของพวกมันนั้นเนี่ยได้มาจากโปโปนั่นเองนะครับผม ซึ่งโปโปนั้นเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีขนหนานะฮะ ดังนั้นแล้วเมื่อมันนำมาคลุมร่างกายจึงทำให้มันดูตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ ใบหน้าที่แท้จริงของพวกมันนั้นเนี่ยถูกซ่อนไว้ด้วยขนที่เหมือนกับเสื้อคลุมนะฮะ พวกมันจะมีใบหน้าสีดำและมีตาสีเหลืองที่มองผ่านออกมาจากช่องเล็กๆ โดยปกตินะฮะเรามักจะเห็นพวกมันทำการสวมขนสัตว์สีขาวเดินอยู่ท่ามกลางหิมะ แต่ในบางครั้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะเห็นพวกมันถอดชุดคลุมออกได้ด้วยนะครับ ซึ่งใบหน้าจริงๆของพวกมันนั้นเนี่ยก็จะมีสีดำเลยนะครับ และดูเหมือนว่าพวกมันจะหลีกเลี่ยงการเผยใบหน้าจริงต่อผู้อื่นนะฮะ ถึงแม้จะบอกว่าพวกมันทำการล่าโปโปนั้น แต่จริงๆแล้วพวกมันไม่ได้ทำการล่าตามอำเภอใจ พวกมันยังมีแง่มุมที่อาศัยร่วมกันกับธรรมชาติและเข้าใจคุณค่าของชีวิตนะฮะ อย่างเช่นการนำโปโปตัวลูกที่พลัดหลงกับพ่อแม่กลับไปหาพ่อแม่ของตัวเองนะครับผม Boaboa นั้นเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและมีวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์นะฮะ พวกมันจะมีค่านิยมยกย่องผู้ล่าที่เก่งกาจ พวกมันนั้นเนี่ยมีทักษะการล่าที่ดีและทำการโจมตีด้วยกระบองและหอกของตัวเองนะครับ พิษและสารออกฤทธิ์อัมพาตถูกนำไปใช้กับกระบองและหอกของมัน ซึ่งทำให้กลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวในการต่อกรกับมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ สีเขาที่อยู่บนหน้ากากนั้นเนี่ยเป็นการแบ่งแยกพวกมันว่าพวกมันทำการใช้อะไรในการโจมตีกันบ้าง เช่น สีส้มไม่มีพิษนะครับ สีม่วงจะเป็นพิษ สีเหลืองคือพิษต่อระบบประสาท สีฟ้าอ่อนจะเป็นยานอนหลับเป็นต้นนะครับ ส่วนตัวที่มีเขาสีเขียวนั้นจะไม่โจมตีนักล่าในทันทีที่มันพบเห็น แต่พวกมันจะพยายามขู่เพื่อให้รู้ว่ากำลังลุกล้ำเข้ามายังอาณาเขตของมัน นอกจากนี้ Boaboa บางกลุ่มนะฮะก็จะมีความเป็นมิตรสูง ในบางครั้งเนี่ยมันจะร่วมมือกับฮันเตอร์ เชื่อกันว่าพวกมันเนี่ยมักจะหลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็นนะครับ สำหรับ Boaboa นั้นเนี่ยจะมีสติปัญญาอยู่ในระดับปานกลาง จากการที่พวกมันรู้จักตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณน้ำพุร้อนในพื้นที่อันหนาวเหน็บ การทำเครื่องมือโดยใช้เชือก การทำขนมปัง หรือจะเป็นการทำเครื่องปั้นดินเผาที่เลียนแบบรูปโปโปเป็นต้นนั่นเองครับ สำหรับเหล่าชนเผ่าต่างๆในโลกของ Monster Hunter นะฮะ ถึงแม้ว่าในตัวเกมเนี่ยจะเป็นเหมือนกับองค์ประกอบเล็กๆของตัวเกมนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีเราสนใจและอยากที่จะเรียนรู้กับพวกมันเนี่ย เราก็จะสามารถขยายในส่วนของเนื้อเรื่องของ Monster Hunter ที่เรารู้จักเนี่ยได้กว้างขึ้นไปอีกนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเช่นเดียวกันครับ โลกของเหล่ามอนสเตอร์ใน Monster Hunter ยังมีอะไรให้เราค้นพบอีกมาก มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหากับ Monster Ecology หากคุณชอบ Monster Ecology อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับ Monster Ecology สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ